ค่ะ พบกับตุ้มเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาดูงานแต่งงานเล็กๆค่ะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะพาดูดอกไม้ ก็ให้พบกับน้องกิ๊กกับน้องการ วันนี้น้องกิ๊กกับน้องการมาช่วยตุ้มค่ะ นะให้กิ๊กถ่ายก่อน นี่เป็นบุเก้ค่ะ ช่อเจ้าสาวเห็นไหมคะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นป้าย welcome sign อ่า จะมีอะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อันนี้เป็นเขาเรียกว่าพรีเวดดิ้งก็เป็นแบบว่ามีพิธีอย่างเดียวค่ะเพื่อนก็จะมีต่างชาติมาแค่สองคนค่ะ แบบอันนี้เป็นหาดลายันนะคะ เป็นอุทยานค่ะ ก็เราจะมาทำแต่งงานที่นี่บ่อยๆค่ะ วันนี้นะคะ หญิงกิ๊กของเราค่ะ อ่า นี่ก็ทางเดิน เดี๋ยวเจ้าสาวเขาจะเดินเข้าทางนี้แต่ว่าไม่กล้าถ่ายเขาเพราะว่าอาจจะ แบบว่าเป็น private เลยค่ะเพื่อนๆมาดูดอกไม้กันก่อนดีกว่าค่ะซุ้มนี้นะคะ ปกติจะเป็นผู้ชายทำนะคะ แต่ว่าวันนี้ผู้ชายไม่ว่างเลยค่ะ น้องกิ๊กของเราเป็นคนทำนะคะ เห็นไหมคะ คนเดียวเลยค่ะทำซุ้มอ่าเดี๋ยวจะให้รู้จักกับน้องกิ๊กค่ะ โอเค อันนี้นะคะ อันนี้ตุ้มทำค่ะ เอออันนี้เป็นธีมชมพูขาวแล้วก็อันนี้ เป็นโต๊ะที่ว่า เดี๋ยวเขาจะเซ็น แต่งใบ certificate งานแต่งค่ะ ก็มีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตัว love เห็นไหมคะ มอบความรักให้เพื่อนๆ ทะเลอันนี้หาดลายาน อันนี้คือน้องกิ๊กของเรานะคะ <laughs> น้องกิ๊กทำงานด้วยความรักเห็นไหมคะซุ้มนี้ชีทำคนเดียวเลยค่ะ อันนี้น้องการนะคะ น้องการเพิ่งมาทำงานกับ อ๋อเคยมามาทำแต่ว่าเคยมาช่วยเลี้ยงเด็กที่เขารักมาก่อนค่ะ วันนี้การว่างก็เลยแอบมาช่วยนิดนึงค่ะ การบอกว่าสนุกดีค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะมีกิ๊กของเรานะคะทำซุ้มค่ะซุ้มเออตุ๊กก็ทำดอกไม้ปกติน้องผ่านจะเป็นคนทำวันนี้เขาเขาไม่ว่างกันหมดเลยค่ะเพื่อนๆก็เลยต้องมาทำกันเองสามสาวมีแต่คนมาแซวว่า ตายแล้ว ไม่มีแต่ผู้หญิง ผู้หญิงก็ทำได้เนาะ อืมเนี่ยค่ะ พวกเราก็สนุกสนาน เดี๋ยวก็ลูกค้ามาลูกค้าอยู่ที่ธันวานะคะ วันนี้ไกลนิดนึงก็ จริงๆเขาจะแต่งเมื่อวานนะคะแล้วก็นัดจองน้องผู้ชายไว้ แล้วก็ฝนตกหนักมากค่ะ ก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นวันนี้ พอดีน้องกบติดงาน ก็บอกกิ๊กว่ากิ๊กเราต้องไปทำซุปกันเองนะกิ๊กบอกได้เลยค่ะ ชีก็ทำได้จริงๆค่ะเพื่อนอืมก็ จริงมันยากนะคะ เพราะว่ามันเหมือนจะต้องเป็นเลเวลอะไรเหมือนกับว่าเป็นสี่เสาแต่ว่าถ้าทำจริงก็ก็ยากอยู่ค่ะเพราะเดี๋ยวมันไม่ขามันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมน้องกาก็ชอบ อืม เดี๋ยวกิ๊กก็จะเป็นดีเจอีกค่ะ ชีก็ทำได้หมดทุกหน้าที่เลย เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสาม จะเป็นงานใหญ่ที่ว่าเขาจะมีกินข้าวอะไรด้วยอะค่ะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้าแค่สองคน ฝรั่งเขาชอบมาแต่งงานที่หาดบ้านเรา เพราะว่ามันเหมือนกับส่วนตัวดีอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเจ้าสาวก็เขาจะเปิดเพลงเขาก็เดินมาทางทางทางที่กิ๊กกำลังจับอยู่นะคะ เดินมาเสร็จแล้วก็บาทหลวงกับอ่าเจ้าบ่าวก็ยืนรออยู่ อืมค่ะ น่ารักดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็เขาก็จะแลกแหวนอะไรแบบนี้ค่ะก็จะอ่ามีเซ็นเหมือนกับ certificate คล้ายๆกับ เหมือนใบจดทะเบียนสมรสแต่ว่ามันเป็นอันนี้มันไม่ได้เป็นทางการนะคะ ก็เราก็จะต้องไปเป็น พยานให้เขาอีกประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเป็นเด็กถือแหวนให้เขาด้วย อืมค่ะ ก็จริงๆอะลูกค้าซื้อเฉพาะซุ้มอย่างเดียวแล้วก็ตอนหลังเขาบอกโอ้ตอนแรกจะถ่ายรูปเฉยๆตอนหลังเขาบอกเออแต่งงานดีกว่าเงี้ยค่ะ ก็เลย อืมก็เลยเติมอันนู้นอันนี้ให้ค่ะก็ได้ทำงานที่รักแล้วก็รักงานที่ทำมีดอกไม้สวยๆก็มีความสุขเล่นกันสนุกสนานสามสาว <laughs> หัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกักค่ะเออก็น้ำการน้ำการออกไปถ่ายรูปใหญ่เลยค่ะ <laughs> ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาอะไรที่เป็นความสุขความสุขส่งพลังงานบวกๆมาให้กับเพื่อนๆภูเก็ตบ้านเราสวยนะคะเนี่ยที่หาดลายันค่ะเป็นอุทยานแห่งชาติ เขาก็จะมาแคมปิ้งอะไรกันแบบนี้ค่ะแล้วก็ขออนุญาตที่นี่เข้ามาถ่ายถ่ายรูปจัดงานแต่งงานได้ค่ะค่ะเนี่ยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆพอดีเมื่อวันสองวันนะคะพายุเข้าหาดก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เขาพัดสกปรกมาเพราะว่ามีขยะคนทิ้งไปในในในทะเลค่ะ อืมค่ะวันนี้วันอาทิตย์เป็นปกติคนจะเยอะมากๆเลยนะคะเหมือนกับเขากลัวฝนตกอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกจะสวยมากๆเลยค่ะก็พาออกมานอกสถานที่มารับอากาศบริสุทธิ์มา grounding กันนะคะมาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับดอกไม้สวยๆกับคนที่มีแต่ความคิดบวกๆๆค่ะก็สบายใจค่ะวันนี้ทั้งวันเลยเรายังไม่แบบว่าไม่หุบยิ้มกันเลยค่ะเล่นกันสนุกสนานแม้แต่ไม่มีแดดกิ๊กบอกว่าร้อนนิดนึงก็เหนื่อยแต่ก็สนุกค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะตุ๋มก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอให้เพื่อนๆสดชื่นเหมือนกับดอกไม้ที่ซุ้มนี้เลยนะคะ ค่ะ ดูกุหลาบอืมกุหลาบชมพูอ่านี่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวพระอาทิตย์น่าจะมา วันนี้ไม่มีแดดเป็นอย่างนี้ค่ะ เมื่อวานฝนตกหนักมากอ่าเหมือนกันเลยค่ะ ชีวิตเรา บางวันก็ฟ้าใส บางวันก็ฟ้าครึ้ม บางวันก็ฝนตกหนักมากค่ะ เพื่อนๆอย่าไปซีเรียสเนาะเป็นมันก็เป็นเช่นนั้นเองอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำใจได้เราก็อยู่อย่างสบายมีความสุข พอเราทุกข์ปุ๊บเราเปลี่ยนขั้วเลยค่ะ แค่นี้แหละ อืม เลือกได้โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ